สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวยุไปแย่มดแดงค่ะ เลยได้แม่เป้งมาหลายหลายค่ะ ช่วงนี้มีแต่แม่เป้งค่ะ มีไข่นิดน้อยด้วยค่ะนี่เขาเริ่มเป็นแม่ดำแล้วค่ะ นี่ได้ไข่มานิดน้อยหนึ่งค่ะ สาวอยู่ไปแย่ <laughs> ไปนาเลยลองไปแย่ห้างที่มันห้างนี่น้อยเด้อค่ะ ไข่โอ้ยแม่เป่งไข่ทั้งแม่เป่งแม่เป่งหลายกว่าเด้อค่ะช่วงนี้ นี่ พี่น้อง ตูดเขียวแสบเด้อแม่เป่งมั่นเด้อค่ะนี่ ช่วงนี้จะ เป็นตูดเขียวเลยนะเป็นโตเขียวนี่ก็มันมั่นเด้อค่ะกรอบกรอบกรอบ ของแสบเด้อจ้ะ เบิ่งสาวอยู่ไปหมาน ก็สิได้หมอโลดแล้วค่ะนี่ค่ะ แม่เป่งเฮ็ด กินได้หลายอย่างเด้อค่ะทั้ง ก้อยทั้งหมกทั้งขัวเด้อค่ะ เฮ็ดเมี่ยงก็แซ่บเด้อค่ะเมี่ยงแม่เป่งค่ะ แต่เขากำลังเป็นตูดสีเขียวบ่ทันมีหลายเนาะค่ะกำลังสิ บางโตก็บ่ทันเป็นตูดเขียวเด้อค่ะนี่บางโต เบิ่งค่ะ ยังมีเวลาแย่ได้อีกหลายมื้ออยู่เด้อค่ะ <laughs> มื้อนี้ ไปเบิ่งมดแดง อยู่ไร่นาเจ้าของก็ พอได้กินอยู่เด้อค่ะนี่ เห็ดบ่ออกเด้อจ้าฝนทางโคราชตกอยู่เด้อค่ะแต่ตกบ่แห้งค่ะบ่พอแต่เห็ดออกเด้อค่ะก็ ไปแย่มดแดงเลยค่ะเบิ่ง <laughs> ไข่มันยังมีไข่น้อยๆยังอันนี้เนาะค่ะยังเหลือหลงเหลืออยู่เด้อค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งแม่เป้งและไข่มดแดงเด้อจ้าวันนี้หมานค่ะหมานพอได้กินเนาะค่ะออกหากินค่ะ แม่เป้งทั้งนั้นเลยค่ะ ของแซ่บแม่เป้ง สาวอยู่ขายโลละ500เด้อค่ะขายตามบ้านบ่คู่กันเด้อค่ะขีดละ50บาทค่ะ ขีดละ50บาท เพราะว่าหากินยากเนาะค่ะ ทนกัดได้เด้อ <laughs> กัดยังเจ็บเลยค่ะ นี่ เขากำลังเป็นตูดสีเขียว มันๆเด้อค่ะ เขาอยู่ว่ามันๆ กะมีแม่ดำนิดนึงนะคะกะร่อนๆออกค่ะ ได้ไข่มานิดนึง